มายัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ออน Yaiyon นะคะ พี่นุชกำลังเสริมสวยอยู่รอแป๊บหนึ่งค่ะ ก็วันนี้ วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้เรามาพาเดินชมรอบเต็นท์ชิวๆอ่า มาดูแบบชิวๆว่าของ Yaiyon ของเรานี่มันมีบริการอะไรบ้าง ที่จะให้ลูกค้าประทับใจของ Yaiyon นะคะ ของ Yaiyon ของเรานี่มันมีบริการอะไรบ้าง ที่จะให้ลูกค้าประทับใจของ Yaiyon ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเดินเดินชมกับพี่ออนก่อน เดี๋ยวพี่นุชเดินตามมาค่ะ อ่าพี่นุชมาแล้ว คนสวยมาแล้ว
คุยกันถึงไหนแล้ว
ฮะวันนี้เราจะเดินชม เดินชม Yaiyon ว่า Yaiyon มีบริการอะไรบ้าง
อ่ะคุยไปก่อนคุยไปก่อนเดี๋ยวไลฟ์อันนี้แป๊บนึง
สวัสดีค่ะก่อน
หืมยังไม่เห็นตัวเองเลย
เห็นแล้ว
เรายังไม่เห็นเลยคุยไปก่อน
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดินตามพี่ออนมาก่อนเนาะ วันนี้ก็ ลูกค้า ลูกค้ามาดู มาดูวีโก้กำลังคุยราคากับคุณใหญ่อยู่ในห้องค่ะ
ฮะเปิดได้เหรอ
เปิดแล้ว ให้เดินชม เดินชม เดินชม
เดินชมมาแล้วไม่บอกกัน
อาราว อาราว
โอเค
ค่ะ เดินเรื่อยๆเดินน้องแอดมินถ่ายไปถ่ายมาวนไป ดูรอบๆ
ผมแล้วไม่พูดไม่พูดกันกันอยู่
ก็นี่ไง พูดไปด้วยบ่นไปด้วยนี่ไงพี่นุชอ่า ก็ ตอนนี้เรากำลังล้างสี ล้างสีดูดฝุ่น
เขาเป็นกำลังใจให้
ล้างสีดูดฝุ่น แจ๊ด
ไหนดาวมานี่ก่อนถอยหลังมาก่อน
เนี่ย อันนี้คือรถเราเองใช่ไหมพี่นุช
อ่ามา
อันนี้อันนี้คือรถเราเองเนาะ
อ่าไม่ใช่รถ
อ่าใช่ อ่า อันนี้คือรถเราเองค่ะ
อ่า อ่าโอเคอ่ะโอ
กระบวนการของรถหนึ่งคัน
โอเคอ่าเออนะเอออ้อเอออ้อ
ใช่
เดี๋ยวขอสวัสดีอีกทีดีกว่า
ได้ค่ะ
เนาะอ่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะสวัสดีอีกทีนึงนะคะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์หันษา
ค่ะ พรุ่งนี้
วันเสาร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพาโชค
พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันพาโชค
อ๋อ
พรุ่งนี้หวยออก
วันหวยออกอ๋อป้อนป้อนป้อนไม่ไม่ได้เล่นหวยเราก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ หืม
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ซะอย่างนั้น
เป็นคนดี
อ่าเราจำแม่นนะคะวันหวยออกจำแม่นนะคะเพราะว่าโดนรับประทานมาหลายงวดเลยนะคะอืมจ้าเออเดี๋ยวขอฝากโทรศัพท์นิดนึงมีที่ฝากไหม
เอามาเดี๋ยวถือให้
อ่าโอเคจ้าก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจนุชเจออนนะคะสบายสบายสไตล์เจนุชเจออนวันเสาร์นะคะนะนะคะ
สาระบ้างไม่สาระบ้างก็
อ่า สาระล้วนๆสาระล้วนๆไปคิดเอาเอง
สาระล้วนๆ
<laughs> จ้าวันนี้นะคะไม่ขายรถวันนี้ไม่ขายรถนะคะไม่ขายรถอ่าวันนี้ไม่กดดัน
ไม่กดดัน
นั่นแหละเป็นอันที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่กดดัน <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยเนาะอ่าโอเคก็เบื้องต้นนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเบาเสียงอ่า
ไม่เบาละ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะกดไลค์ให้ Yaiyon กดไลค์ให้เจนุชกับเจออน Yaiyon นะคะ แชร์เยอะๆจะได้ดูกันยาวๆนะคะนะคะวันนี้นะคะก็ เราจะพามาดูรอบๆเต็นท์เรานะคะก็มีหลังคามีเหล็กนะคะมีปูนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพ้อและเพ้อและเพ้อ เอามือติดเพ้อและ
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบนะคะอ่าก็ไปตรงนี้แหละค่ะอ่าเราก็จะดูว่าในส่วนของ Yaiyon เซอร์วิสนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีบริการอะไรบ้างนะคะก็จะให้ดูนะคะอ่าเบื้องต้นเลยนะคะ ล้างอัดฉีด หนูล้างอัดฉีดตรงนู้น ล้างอัดฉีดนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นล้างอัดฉีดนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเอ้ยไม่ใช่ล้างสีด่วนเก้าสิบเก้าบาทและมีบริการล้างอัดฉีดนะคะล้างอัดฉีดอ่าในช่องนี้นะคะนะคะในส่วนนี้ก็คือบริการหลังการขายสถานที่เราอ่าล้างรถนะคะแล้วก็มีขัดเคลือบสีนะคะส่วนตรงตรงตรงนี้นะคะจะเป็นสถานบริการของเรานะคะบริการอ่าหลังการขายนะคะของคุณลูกค้าที่ว่ามาซื้อรถกับ Yaiyon นะคะมาซื้อรถกับ Yaiyon นะคะเข้ามาก็ เราก็จะมีบริการล้างรถเช็ดรถให้นะคะอ่าค่ะในส่วนของการบริการอ่าหรือการบริการหมายถึงว่าบริการเก็บตังค์อ่า พูดไม่ถูกบริการฟรีกับบริการเก็บตังค์นะคะในส่วนของลูกค้าเราก็คือบริการฟรีนะคะลูกค้าที่ซื้อเต็นท์ซื้อในเต็นท์ Yaiyon เซอร์วิสนะคะก็มีบริการหลังการขายฟรีแต่การบริการ เก็บตังค์ก็คือ <laughs> ล้างรถ
ล้างสีด่วน
ล้างรถนะคะล้างสีด่วนเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ขัดเคลือบเงานะคะขัดตาไฟนะคะขัดตาไฟรถรถยนต์นะคะตรงนี้ก็เป็นโซนที่ ให้บริการทำความสะอาดนะคะนะคะส่วนนี้นะคะตอนนี้พนักงานของเราก็ ได้
แม่เราอยากพี่โน้ตหนูอยากให้ชมกระบวนการการทำงานของลูกค้าลูกน้องเราจังเลย
อ๋อขบวนการก็ไปเจอกับพี่ตุ๊กตาหน่อยนะคะพี่ตุ๊กตา
อันนี้เป็นมือโปรมือโปรมือมือหนึ่งของของเต็นท์เราเลย
อ่า พี่ตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
อ่า อ่าคันนี้นะคะ เอาเอาเป็นว่าเราเพิ่งซื้อเข้ามาเนาะเราเพิ่งซื้อซื้อเข้ามาก็เริ่มกระบวนการก็คือล้างสีก่อนนะคะล้างสีรอบคันก่อนนะคะอ่าล้างสีรอบคันก่อนอันนี้ก็คืออ่าในส่วนการ อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าอันนี้ก็คือ
เขาเรียกอะไรพี่ตาเขาเรียกอะไรคะ
เขาเรียกขจัด
บิ้วขจัด
บิ้ว
คราบ
บิ้วรถขจัดคราบ
ก็คือก็คือคราบคราบตรงนี้ออกหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่านี่มือโปรมือโปรของเรานะคะตัวนี้นะคะ
เนี่ย ตากำลังเช็ดให้ดูอยู่ว่ามันออกแบบไหน
อ่า อ่าอันนี้นะคะคือรถของเรานะคะรถของเราที่มีการทำเช็ด
อ่าเนี่ย
นะคะอันนี้ก็คือมือโปรอ่าพี่ตุ๊กตาหันมาหน่อยนะคะอ่าแต่ละคันกว่าจะทำความสะอาดใช้เวลานานไหมคะ
แล้วแต่ความสกปรกไม่สกปรก
อ๋อ
แล้วแต่สภาพของรถ
แล้วแต่สภาพของรถ
สภาพของรถ
เนี่ยแบบรถ
อืมแต่กว่าจะได้คันนี้คือว่าว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
นิ้ว
ใช่
อ่า
กดเลยอะค่ะนิ้ว
ในหัวในหัวว่ายังไง ในหัวในหัวว่าไง
ได้หมดต้อง Yaiyon
อ่าในหัวบอกว่าเหนื่อยช่างมึงอ่าแต่ต้องสะอาดเท่านั้นนะคะอ่าต้องสะอาดเท่านั้นอ่า
ได้หมดต้องอย่าโยน
จ้ะอันนี้เราก็เป็นหน่วยก็คือเป็นช่าง ขจัดคราบนะคะแล้วก็เดี๋ยวขายของนิดนึงนะคะอ่าคุณลูกค้านะคะในส่วนของคุณลูกค้าที่มีรถนะคะมีคราบเปื้อนสกปรกแบบนี้นะคะเรามีน้ำยาขจัดคราบนะคะขจัดคราบอ่าตัวนี้นะคะว่าอ่าสะอาด สะอาดหมดจดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาทำให้ดูนิดนึง ลูกตาหันตรงนี้นิดนึงเอาตรงนี้นิดนึง น้องน้องมาดูถ่ายตรงนี้อ่าเดี๋ยวอย่าแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ยังสกปรกอยู่นะคะอ่าเอามือถูไม่ออกนะคะเนี่ยอ่ะเจนุชถูให้ดูนะคะไม่ออกนะคะอ่าแล้วก็จะน้ำยาของเรานะคะก็คือการขจัดคราบ นะคะ อ่านั่นนะคะ นี่แหละ
คราบใคร
อ่าขจัดคราบไคลเห็นไหม
มันมีน้ำยาขจัดคราบไคล
อ่า ขาวนะคะมือมือเราหรือน้ำแฟบอะไรประมาณนี้ก็คือไม่สามารถที่จะออกได้เลยนะคะต้องเป็นน้ำยาตัวนี้เท่านั้นที่กระจัดคราบน้ำยาตัวนี้นะคะก็คือใช้ผสมน้ำแล้วก็ล้างห้องเครื่อง
ค่ะในอัตราส่วน
นะคะ ในอัตราส่วนก็คือล้างห้องเครื่องแล้วก็ล้างคราบไคลในตัวพวกนี้นะคะเดี๋ยว วันจันทร์เดี๋ยวเจนุชจะให้มาดูอีกทีนะคะว่า เนี่ย ตรงนี้นะคะมันมันสกปรกมากนะคะและจะมาให้ดูอีกทีว่าฝีมือของน้องเขาขจัดคราบด้วยน้ำยาของเราตัวนี้นะคะ คือน้ำยาของเราตัวนี้ก็คือมันมันโอเคมาก นะคะอ่าเนี่ยค่ะ อ่า นี่นะคะ
ในซอย
อ่านี่ นี่คือพนักงานของเรานะขจัดคราบสกปรกนะคะ
ใช้แปรงสีฟันด้วยนะ
อ่านะคะทุกซอกทุกมุมอ่า
ขัดเหมือนเหมือนเหมือนฟันเราเลยนะคะ
อ่าตัวนี้ก็คือใช้น้ำยาขจัดคราบนะคะด้วยเป็นแฟบหรือว่าอ่าไม่ใช่แฟบเป็นแชมพูเป็นน้ำยาล้างทั่วไปอ่ะก็มันมันไม่ไม่ออกนะคะจะเป็นต้องเป็นน้ำยาตัวนี้ตัวเดียวนะคะอ่าจำนวนอ่าตัวนี้นะคะก็จะใช้กับ ยางมะตอยก็ได้นะยางมะตอยก็ได้นะคะแล้วก็ส่วนของพวกคราบน้ำมันเครื่องคราบน้ำมันเครื่องคราบ สนิมอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนตัวเครื่องนะคะอ่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะนะคะอ่าอ่ะโอเค โอเคอันนี้ให้ดูแล้วนะคะ ให้ดูแล้วอ่าตอนนี้ก็คือขบวนการบิ้วบิ้วรถก่อนขายนะคะ อันนี้ก็ในส่วนนี้ นะคะบิ้วรถก่อนขายทุกซอกทุกมุมนะคะเราจัดการได้หมดนะคะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปพอขจัดคราบเสร็จแล้วนะคะรถหนึ่งคันนะคะ เราก็จะมาลงตรงที่ขัดตาไฟ นะคะขัดตาไฟตรงนี้นะคะ น้องซูมเข้ามานิดนึงว่าตอนนี้มันเป็นแบบไหน
มันเหลืองนะคะ
อ่าอันนี้ก็คือมันเหลือง คือมันเหลืองมากเลยนะคะตัวนี้มันเหลืองมากเลย ขายของอีกแล้วนะคะอืมเรามี น้ำยานะคะน้ำยาครีมนะคะอ่าที่ขัดตาไฟตัวนี้นะคะเรามีของเรานะคะมีของเราก็คือขัดออกมาแล้วนะก็จะขาวนะคะจะขาวจะใสตัวนี้นะคะตอนนี้โปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นก็คืออ่าเขาคิดกันคู่ละ
พันหก
พันสอง
พันหก
พันหกพันสอง
ข้างละแปดร้อย
อ่าพันหกพันสองข้างประมาณแปดร้อยตอนนี้ Yaiyon เซอร์วิสนะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
อ่าเหลือเหลือคู่ละสามอ่ะคู่ละ
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยเลยเหรอ
ใช่
หกร้อยก็พอแล้วมั้ง
เอาแล้วแต่ป้านุช
อ่าหกร้อยบาท คู่ละหกร้อยบาทนะคะโอ้โห
โอ้ยลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะป้านุชนะ
โอ้ยน้ำยากระเด็นใส่หน้า ขนมจีนอยู่ไหนเนี่ยน้ำยากระเด็นใส่หน้าเนี่ยอืม
ก็ลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
อ่าตอนนี้โปรโมชั่นนะคะของ
เอาโปรโมชั่นโควิด
โปรโมชั่นโควิดนะคะก็คือธรรมดาละธรรมดาทั่วไปเขาจะขัดกันอยู่ที่ประมาณพันหกพันสองนะคะแล้วแต่น้ำยาของเราเอ่อของแต่ละที่แต่ละที่แต่ Yaiyon เซอร์วิสนะคะ ด้วยราคาที่ว่ามาตรฐานเมื่อก่อนเนี้ยเราจะขัดอยู่ที่ หนึ่งคู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะอ่าแล้วก็ลดหลั่นลงมาก็คือเหลืออยู่ที่คู่ละเก้าร้อยแต่ตอนนี้เราช่วยเหลือกันนะคะช่วยเหลือกันช่วยกันดูแลรักษานะคะอ่ารถของคุณลูกค้านะคะคือขอแค่ค่าน้ำยาคืนอย่างเดียวนะคะค่าน้ำยาคืนอย่างเดียวคือคู่ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะขัดเคลือบเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะว่า จะมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งเป็นพรุ่งนี้นะคะคันนี้ว่าขัดแล้วจะเป็นยังไงนะคะในส่วนตัวนี้
แล้วเป็นยังไง พรุ่งนี้เราจะมีกระบวนการหลายอย่าง
อ่าจ้ะ
อ๋อพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์
อ๋อไม่ใช่วันอาทิตย์วันจันทร์ขอโทษทีขอโทษทีวันจันทร์เดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์เดี๋ยวจะเราจะให้ดูคันนี้อีกทีนะคะเพราะ
พรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะจะอยู่ไหมเพราะว่าลูกค้าจะซื้อเลยหรือเปล่าวันนี้
ก็มีลูกค้าจองอยู่นะไม่รู้จะทำทันหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวว่าค่อยมาดูกันนะคะในส่วนของการขัดตาไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็จะเป็นขบวนการของอ่าการทำสี
ใช่ใช่
อ่าการขัดสีการขัดสีรถยนต์นะคะตัวสีขาวพวกนี้นะคะอ่ามันจะเป็นคราบไคลสีเหลืองนะคะสีเหลืองอ่าตอนนี้ก็คือถ้าซูมเข้ามาได้เนี่ยมันจะเป็นมันไม่ขาวโปด
มันจะออกเหลืองนิดนึง
มันจะออกเหลือง
ใช่
อ่ามันจะออกเหลืองนะคะค่ะ ของเราตัวนี้นะคะก็มีน้ำยาขัดเคลือบนะคะน้ำยาขัดเคลือบเงานะคะขัดขัดเคลือบเงาตัวนี้นะราคาก็ไม่แพงนะคะขัดสีรอบคันเท่าไหร่ป้าออน เดี๋ยวนี้พันห้า
ได้ค่ะ
มันสองพันห้าใช่ไหม
ถ้าป้าออนคิดก็คือคิดสองพันห้า
อ่า อ๋อสองพันห้านะคะ
ใช่
อ่าถ้าสมมุติว่ามาขัดเคลือบสีแล้วก็ขัดตาไฟนะคะเราเอาเรารวมรวมราคาเลยขัดตาไฟอยู่ที่หกร้อยนะคะขัดสีรอบคันนะคะขัดเคลือบอยู่ที่พันห้านะเป็นโปรโมชั่นตัวนี้ไปจาก สองพันห้าร้อย เราไม่เก็บนะคะโอเค ในส่วนขบวนการของอ่า reset รถที่เราจะมาขึ้นมาขายนะคะก็ มีเท่านี้นะคะก็ก็เราก็มาดู ในส่วนของ การบริการด้านนอกของเรานะคะเผื่อว่าด้านในอ่ะคุณลูกค้าไม่เห็นถ้าด้านนอกนี้เราจะบอกได้หมดเลยว่า Yaiyon เซอร์วิสนะคะ มีบริการอะไรบ้างนะคะให้คุณลูกค้าได้ประทับใจนะคะก็ขอบอกเลยว่าครบวงจร นะคะครบวงจรเลยนะคะ Yaiyon เซอร์วิสอ่าเดี๋ยวให้ป้าออนพูดมั่ง
ของเราก็มี อ่ะ ของเราก็มีรับฝากรับฝากรถค้างไฟแนนซ์นะคะ อ่ารีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยต่ำนะคะรับไถ่ถอนรถยึด ก็ มีซื้อขายรถ อ่าให้ราคาสูงค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วก็มีล้างอัดฉีด
อ่า โอเคค่ะเหมือนที่ป้าออนพูดนะคะ เหมือนที่เจ๊ออนพูดนะคะรับซื้อรถยนต์ราคาสูงกว่าเจนุช
ใช่
<laughs> ราคาสูงกว่าเจนุชนะคะรับซื้อทุกรถทุกทุกชนิดนะ รับซื้อรถทุกๆชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็น จักรยานมอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่อ่าไม่จะเป็นรถกระบะรถเก๋งอ่ากระบะรถเก๋งอ่ารถ สิบล้อไม่เอาใช่ไหม <laughs> เอาหมดเอาเอาหมดนะคะ
ให้เป็นรถอย่างเดียวรับซื้อหมด
อ่าให้เป็นรถอย่างเดียวนะคะเอาหมดนะคะจักรยานก็เอาใช่ไหมอ่า
ค่ะจะมาสภาพไหนเราซื้อได้หมดนะ
อ่าแล้วถ้ามาแบบ
มีแต่ล้อ
อืมมามาสามล้อถ้า
หรือไง สามล้อ
ถ้ามันมาได้ก็เอาอย่างนั้น
สามล้อหมายถึง
มันก็รถรถสี่ล้อมันแต่มันมามันมาสามล้อไง
อีกอีกอีกล้อ อีกล้อก็แถม อ๋อ นึกว่ามามาสามล้อก็แถมล้อหนึ่ง
ป้าออนรับมุกไม่ค่อยทัน
อ๋อ
<laughs> โอเคนะคะโอเคก็คือว่ารับซื้อรถทุกทุกชนิดนะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะให้ราคาดีนะคะราคาดีเงินสดรถมาเงินไปนะคะรถมาเงินไปจ่ายกันสดๆเลยนะคะนะคะก็ให้คุณลูกค้าเข้ามาใช้บริการ Yaiyon เซอร์วิสนะคะนะคะค่ะก็ Yaiyon เซอร์วิสนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าอ่าอยู่ในโซนของ ท่าเรือ
ท่าเรือ
อนุสาวรีย์ท่าเรือ
ก่อนถึงอนุสาวรีย์ท้าวเทพ
อ่าใช่ก่อนถึงอนุสาวรีย์ท้าวเทพนะคะถ้า
ค่ะ ถ้ามาจากในเมืองก็เลยอนุสาวรีย์ท้าวเทพมายูเทิร์นมายูเทิร์นเดียวค่ะแล้วก็เลี้ยวกลับมา
อืม อืม
ก็จะมีตัวมัดคอตของเราก็คือมีตัวทรงพลังก็คือ The Hulk ของเราค่ะแล้วก็
อ่ะ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร Adventure อ่าแอดแอดเวน
Adventure
Adventure
แล้วถ้ามาจาก
ค่ะถ้ามาจาก สนามบิน
อ่ะ
ก็ตรงเข้ามาเรื่อยเลยค่ะก่อนถึงอนุสาวรีย์สองย่าเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะห้าร้อยเมตร
อ่ะก็จะถึงอะไรก่อน
อะไรนะคะ
ก็จะถึงอะไรก่อน
จะถึง เม็ดมะม่วงเหรอหรือยังไงจะถึงอะไร
อ่าจุดสำคัญสำคัญของเรานะคะซ้ายมือจะเป็น
ไทยวัสดุ
อ่าสุภลักษณ์ออคิก
อ๋อสุภลักษณ์ออคิ
อ่าขวามือจะเป็น
ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุอ่าเราจะอยู่ในส่วนของซ้ายมือ
ไปอยู่ซ้ายมือขาเข้าค่ะขาเข้าเมือง
นะคะ ใช่ขาเข้าขาเข้าเมืองนะคะก็เลยสุภลักษณ์ออคิกมานิดนึงนะคะก็จะเจออ่าเดอะฮัทตัวเขียวของเรานะก็แล้วก็มัดคอตนะคะมัดคอตของเราตั้งอยู่ที่หน้าเต็นท์ตรงนี้นะคะก็คุณลูกค้าก็
ใช่
เชิญแวะมาดูมาชมซื้อรถสวยเอ้ยไม่ใช่มาซื้อเออซื้อถูกแล้วซื้อรถสวย
ขาย
ราคาถูก
ราคาคุยได้
อ่าราคาถูกราคายุติธรรมนะคะแล้วก็มา
ถ้าจะมาขายก็คือให้ราคาสูง
อ่า อ่า
ถ้าไม่ขายก็มานั่งกินกาแฟกินน้ำก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ได้นะคะ
มาขอความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ปนุษอ่ะ
อ๋อมาก็คือถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้ามีปัญหาในเรื่องของรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถค้างไฟแนนซ์รถติดไฟแนนซ์นะคะแล้วก็จำนำเล่มทะเบียนหรือว่าจอดรถนะคะรถแลกเงินนะคะก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะมีปัญหาในการผ่อนรถ
ใช่
ติดต่อบริษัทไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะเข้าเข้ามาปรึกษาได้ฟรีนะคะฟรีนะคะฟรี
อ๋อ น้องเราจากอเมริกา
อ่า
เข้ามาชมด้วยนะ
อ๋อไหนเอ่ย
นี่ไงน้องวินัยนี่ไง
อ๋อ อ๋อวินัยอ๋อสวัสดีน้องสวัสดีนะ สวัสดีพี่จะไปหา <laughs> รอให้หายโควิดก่อน
จ้า
แล้วก็จะไปอ่าแล้วก็จะไปนะน้องนะคิดถึงคิดถึงนะคะจากเดนมาร์ก
อ่า จากเดนมาร์กเนาะ
อ่าจากเดนมาร์กโอ้ยโอ้ยเต็นท์ Yaiyon เซอร์วิสนี่คือดูไปถึงเดนมาร์กเลยนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่จะพูดขี้ๆก็ไม่ใช่นะ
อ่า
อ่าไม่ใช่เล่นๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆอ่ะอ่า พอได้พอได้อ่ากระจายไปถึงเดนมาร์กเลยอ่า
น่าจะอยู่บ้านเหมือนเรานั่นแหละ
วิวินัยวินัยเอาเอาเอารูปเจ๊อะไรเจ๊ตัวเนี้ยนะไปขายเจ๊หน่อย <laughs> <laughs> อยากไปอยู่กับน้อง
ดีครับมีอะไรเอฟ
อ่าเอฟ
ซี เอฟซี ครับเอฟ
ซีเอฟ
ซี
ซี นะสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีทั้งแปด
แปดท่านค่ะคุณทวีศักดิ์คุณทวีศักดิ์
แปดร้อยคนดู อ่า
คุณวินัยนะคะแล้วก็เจ๊ของเราค่ะเจ๊มะปางค่ะ
นะ อ่า
ค่ะ
แปดร้อยคนดูนะคะ
แปดร้อยคนดูค่ะ
นะคะแปดร้อยคนดูขอบคุณมาก
ไอที่ไอที่เอ่ยชื่อกับไม่เอ่ยชื่อด้วยนะคะ
อ่าค่ะแปดร้อยคนดูนะคะให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆแชร์ไปหลายๆกลุ่มแชร์ไปหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะคะมันจะได้ก้าวไกลออกไปนะคะอาจจะไปถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยก็ได้เนาะอ่านะคะโอเคนะคะก็ วันนี้นะคะเจนุชก็ จะมาคุยเรื่อง ก็คือจะเป็นตัวแทนดีกว่า จะเป็นตัวแทน Yaiyon เซอร์วิสนะคะไปข้างในไหม ร้อนนะเอ่อขอขอข้างในนิดนึง มันร้อน นะคะ
นั่งหน้าพัดลม
ไม่นั่งไม่นั่ง
นั่งเถอะร้อนเนี่ย
ไม่นั่งจะยืนจะจบแล้ว โอเค โอเคนะคะ อืม <laughs> อีกนิดอีกนิดนะคะ พี่ออนบอกว่าน้ำแอร์ไหล
น้ำแอร์
น้ำแอร์ไหลย้อยตามๆกันเลยนะคะน้ำแอร์ไหลย้อยก็อ่าใหญ่
เดี๋ยวพอยืนยืนไปงเงยนั่นเลยล้มไปเลย
อ่ะล้มไปเลย
ก็ก็คือใส่แมสแทนปนุษไง
อ๋อ
ปนุษไม่ใส่ไง
อ๋อไม่ใส่หายใจไม่ออกไม่ได้แก่แล้วนะคะแก่แล้วนะคะจ้า วันนี้นะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะเจนุชเป็นตัวแทน Yaiyon เซอร์วิสนะคะ เชิญชวนนะคะเชิญชวน เพื่อนๆใน Facebook หรือเพื่อนๆในโลกออนไลน์หรือเพื่อนๆใน YouTube นะคะหรือเพื่อนๆในประเทศภูเก็ตของเราหรือว่าพังงานะคะพังงาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะเชิญชวนให้ฉีดวัคซีนนะคะให้ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าการฉีดวัคซีนนะคะด้วย เจนุชก็ได้
ลงทะเบียนรอบหลัง
ดูทีวีแล้วก็ดูคุณหมอดูหลายๆท่านที่พูดนะคะที่พูดตอนนี้นะคะก็คือว่าการฉีดการฉีดวัคซีน มันไม่ใช่เรื่องที่จะให้ ไม่ติดโควิดนะคะการฉีดวัคซีนก็คือการที่ โอกาสที่จะติดโควิด
มีแต่น้อย
มีแต่น้อยนะคะมีแต่น้อยนะคะแล้วก็ความรู้ที่ได้มานะคะจากคุณหมอท่านหนึ่งนะคะอ่า ก็คือ อ่าเป็นแพทย์หญิงอะไรสักอย่างนี้นะคะแพทย์หญิงอะไรสักอย่างหนึ่งท่านก็ฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนโควิดพอฉีดแล้วนะคะท่านติดอืมท่านติดวัคซีนอันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นของ จังหวัดอุดรไหมอ่ะจำไม่ได้นะอ่าเมื่อคืนก็คุยดูนะคะ
เดี๋ยวค่อยพาดพิงอย่าเพิ่งพาดพิงก่อนให้รู้แค่
อ่ามาคุยนะคะก็คือว่าอ่า คุณหมอบอกว่า คุณหมอฉีดวัคซีนเข็มแรกเลยนะคะในประเทศไทยก็คือเข็มแรกเลยเสร็จแล้วคุณหมอฉีดวัคซีนได้ประมาณสักไม่เกินสิบห้าวันหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณหมอติดเชื้อโควิดนะคะติดเชื้อโควิด วิจัยด้วยตัวของของท่านเองก็คือการที่ติดเชื้อโควิดนะคะถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะเชื้อมันจะเข้าทาง ลมหายใจโพรงจมูกและ ปากนะคะก็เข้ามาในลำคอนะคะเข้ามาลำคอแล้วก็ลงมาที่ปอดนะคะการที่ฉีดวัคซีนนะคะของท่านก็คือหมายถึงว่าอ พอท่านติดพอ
ลงแต่ไม่ถึงปอดหรือยังไง
แพทย์หญิง อ่า ใช่พอเขาติดโควิดใช่ไหมติดโควิดตรงนี้ปุ๊บก็จะมีอาการก็คือระคายคอน้ำมูกไหลแต่มันอยู่แค่ตรงคอแค่นี้นะคะเพราะว่าวัคซีนน่ะจะไปทำเชื้อป้องกันจะไปทำการป้องกันในส่วนของระบบ การการหายใจนะคะการทางเดินหายใจตัวนี้จึงทำให้ ตัวเชื้อไวรัสโควิดนะคะไม่ลงปอดนะคะแต่ตอนนี้ท่านก็หายแล้วนะคะคุณหมอก็หายแล้วแต่นี้ในส่วนตัวนะคะก็ ช่วงนี้นะคะก็ อยากจะ ขอเป็นแนวทางคิดอีกสักทีนะคะจาก เพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะ เชิญชวนให้ไปฉีดวัคซีนกันนะคะฉีดวัคซีนกันเพื่อ ถึงอาจเราจะติดโควิดนะคะแต่ก็ไม่ถึงตายนะคะไม่ถึงตายนะคะไม่ถึงตายนะคะไม่ตายอย่างทรมานนะถ้าเราไม่ฉีดเราติดโควิดนะคะเราจะตายอย่างทรมานก็คือไม่มีทั้งครอบครัวอยู่ข้างๆนะคะอาจจะต้องตายคนเดียวนะคะโดยที่หลายๆคนตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสะเทือนใจจากเจนุชมากก็คือช่วงนี้จะไม่อยากจะดูเลยนะคะสงสารเขา
ไม่ถึงตาย
สงสารเขานะคะแล้วก็คิดว่าสงสารตัวเองด้วยว่าเออตัวเองไม่ฉีดนะถ้าเกิดไม่ฉีดแล้วติดโควิดขึ้นมาตายคนเดียวแน่นอนก็ตัดสินใจฉีดวันที่สิบแปดนี้นะคะที่สิบแปดนี้ก็จะเป็นเข็มแรกนะคะเจนุชจะฉีดไม่ใช่ว่าตัวเองไปฉีดและจะให้คนอื่นฉีดอย่างนี้นะคะแต่ว่าด้วยความห่วงใยนะคะด้วยความคิดของเราก็คือว่า ฉีดดีกว่านะคะนะคะฉีดดีกว่าดีกว่าไม่ฉีดนะคะแล้วก็วัคซีนวัคซีนเนี่ยเราจะรอวัคซีนตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นนะคะเหมือนเมื่อเช้าคุณหมอนะคะได้พูดออกมาว่าการรอวัคซีนวัคซีนตัวนั้นตัวนี้มันไม่สมควรวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดณวันนี้นะคะฉีดก่อนคือวัคซีนที่ดีสุดดีที่สุดอืมใช่ไหมอ่าเพื่อตัวเราเองนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะก็เป็น
สุดท้ายนี้ค่ะ
ตัวแทนของ Yaiyon เซอร์วิสนะคะแล้วก็องค์กรของ Yaiyon เซอร์วิสยี่สิบสี่นะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครองประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะคะทุกๆคนทุกๆท่านนะคะทั่วประเทศนะคะ อย่าได้มี อะไรนะอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอ่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะคะปลอดเชื้อวัคซีนเอ่อปลอดเชื้อโควิดตัวนี้นะคะแล้วก็ขอให้ตัว
โรคภัย
ไวรัสตัวนี้
หมดไป
ห่าง ห่างหายจากประเทศไทยไปให้หมดภายในเร็ววันนะคะด้วยความปรารถนาดีจาก
ค่ะ ใหญ่เลยค่ะ
Yaiyon เซอร์วิสค่ะ
ค่ะสวัสดี
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ